สวัสดีค่ะดิฉัน นางบังออนโชคชัยชื่อเล่นชื่อออนค่ะดิฉันเชื่อพระเจ้ามาสองปี ผูกพันตัวที่คริสตจักรฮิมวังม่วง ดิฉันเป็นอดีตแม่ค้าขายอาหารตามสั่งค่ะ สองปีหลังดิฉัน ก่อนจะมาเชื่อพระเจ้าชีวิตของดิฉันมีปัญหามากมาย ชีวิตที่สิ้นหวังไม่มีความสุขเลยค่ะเพราะลูกชายติดยาสามีนอกใจ ดิฉันดำเนินชีวิต ไปวันๆไม่มีทางออก แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็ มีผู้รับใช้ของพระเจ้ามาทานอาหารที่ร้านค่ะเขาได้ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้ดิฉันฟัง แล้วเขาก็ได้ถามว่าเชื่อไหมว่า พระเจ้าจะประทานสิ่งอัศจรรย์ให้กับเราได้ดิฉันเชื่อ และดิฉันก็ได้รับเชื่อในวันนั้นเลย พี่น้องคะ เมื่อก่อนที่ดิฉันจะมาเชื่อพระเจ้าดิฉันจะเป็นคนที่ไปดูหมอ ไปดูหมอ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไปหาพระ แต่ไม่มีพระใดเลยที่จะช่วยดิฉันได้ มีเพียงพระนามเดียวคือพระเยซูคริสต์เจ้าค่ะพี่น้องชีวิตของดิฉันคือชีวิต ที่ ครอบครัวแตกแยกค่ะเพราะสามีเตรียมจะเยอะจะแยกทางจากดิฉันเพราะสามีจะไปอยู่กับอีกบ้านหนึ่งเราก็ได้ตกลงกันตกลงวันหย่า ตกลง แบ่งทรัพย์สินกัน แต่พี่น้องรู้ไหมคะว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่มาก ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์หย่าร้างดิฉันได้มาค่ายที่ชัยนาทเมื่อสองปีที่แล้ว และดิฉันได้คุกเข่า และ ทูลต่อพระเจ้าว่า พระเยซูชีวิตของชีวิตจิตวิญญาณและร่างกายของลูกลูกขอมอบถวายให้พระเยซูคริสต์เพียงแต่เพียงผู้เดียว หลังจากที่ดิฉันกลับจากค่ายดิฉันก็ได้คุกเข่าลง ทูลกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง โดยทูลกับพระเจ้าว่า พระเยซูขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์นำสามีของลูกกลับมาได้ไหม ลูกไม่ปรารถนาหย่าร้างเพราะชีวิตครอบครัวของ ลูกพี่ชายหย่าร้างพี่สาวหย่าร้าง น้องชายหย่าร้างดิฉันไม่ปรารถนาที่จะหย่าร้าง แล้วดิฉันก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้า แล้วดิฉันก็ได้ เห็นการอัศจรรย์พระเจ้าตอบดิฉันไวมากค่ะ สามีกลับมา มาบอกกับดิฉันว่าเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ พระเจ้า เปลี่ยนเรา ทั้งหมด ห้าคนแม่ลูกเปลี่ยนสามีของข้าพเจ้าเป็นคนใหม่เปลี่ยนตัวข้าพเจ้าเป็นคนใหม่ สามีของข้าพเจ้าได้บอกกับข้าพเจ้าว่า เราจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่า เพราะเราจะไม่ห่างกันไปไหนอีกสิ่งที่ที่แล้วมาก็ให้ให้ผ่านไปไม่ให้พูดถึงอีกแล้วเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันดิฉันขอบคุณพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของดิฉันจากวันนั้นจนถึงวันนี้ชีวิตครอบครัวดิฉันไม่เคยทะเลาะกันเลยค่ะพี่น้องอยู่กันแบบสันติสุขแล้วระหว่างนั้นดิฉันก็ได้คุกเข่ากับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งทูลขอกับพระองค์ว่าพระเยซูขอพระองค์นำลูกชายคนโตของลูกกลับมาได้ไหมขอพระองค์เปิดตาเปิดใจเขาเห็นทางสว่างของพระองค์ได้ไหมลูกปรารถนาให้เขากลับบ้านลูกปรารถนาให้เขามีชีวิตเหมือนบุคคลทั่วไปปกติให้ออกไปไหนมาไหนได้พระองค์ก็ตอบดิฉันอีกค่ะเพราะว่าอยู่มาอยู่มาอีกไม่นานลูกชายก็กลับมาบ้านค่ะพี่น้องเขามาตะโกนเรียกดิฉันช่วงสี่ทุ่มเขาก็บอกกับดิฉันว่าแม่หนูกลับมาแล้วนะหนูจะไม่ไปไหนอีกแล้วหนูจะอยู่กับแม่ดิฉันขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของดิฉันแล้วดิฉันก็ได้พูดคุยกับลูกชายว่ามีใครตามหนูมาไหมหนูทำอะไรผิดมาไหมเขาบอกว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิดมาแม่หนูกลับมาอยู่บ้านแล้วหนูจะอยู่กับแม่หนูจะไม่ไปไหนแล้วดิฉันก็จัดที่นอนให้ลูกชายเขาก็ได้นอนดิฉันก็เข้ามาในห้องดิฉันก็คิดฟุ้งซ่านเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าบุตรชายของดิฉันเข้ามาในสภาพที่แบบไม่ปกติผอมแห้งเลื่อนลอยดิฉันก็น้ำตาไหลร้องไห้ในห้องนอนในความมืดระหว่างที่ดิฉันคิดไปเรื่อยเปื่อยและก็เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่ดิฉันได้ยินเสียงของพระเจ้าพระเจ้าได้พูดกับดิฉันว่าปากของเจ้าก็สรรเสริญเยินยอเราแล้วเหตุไฉนเจ้ายังมีความกังวลอยู่ดิฉันได้ลุกนั่งและสารภาพบาปกลับใจใหม่แล้วดิฉันก็ได้ทูลกับพระองค์อีกครั้งว่าลูกขอมอบถวายบุตรชายของลูกคนโตไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเลี้ยงดูเขาขอพระองค์ทรงนำชีวิตเขาให้พบทางแสงสว่างขอพระองค์ทรงเมตตาเขาจากวันนั้นมาวันนี้พี่น้องคะลูกชายของดิฉัน มีงานทำแล้วเป็นเด็กที่สดใสร่าเริง และเขาจากวันนั้นมาวันนี้น้ำหนักแปดสิบกว่าแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ดิฉันเชื่อและวางใจในพระองค์ จากเหตุการณ์นี้ดิฉันได้เข้าใจว่าพระองค์ประทับอยู่เหนือดิฉันทุกสถานการณ์และนำชัยชนะมาให้ดิฉันทุกๆสถานการณ์ อยากจะหนุนใจ พี่น้องใน ข้อพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสามข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าพี่น้องคะ ดิฉันมีปัญหาแต่ดิฉันไม่ได้มองที่ปัญหาดิฉันมองที่พระเจ้า อยากจะหนุนใจพี่น้องให้เรามองที่พระเจ้า แม้แต่ปัญหาก็ทำอะไรเราไม่ได้ ดิฉันขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเมตตาครอบครัวดิฉันได้กลับมามีสันติสุขอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันเชื่อและวางใจในพระองค์ พระองค์จะทำการอัศจรรย์ให้กับพี่น้องได้ ด้วยการที่เราถ่อมใจลงและเราเชื่อเราวางใจในพระองค์ ขอสันติสุขและความชื่นชมยินดีมีแด่พี่น้องทุกท่านขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
คนทุกคนพระเยซู พระเยซู